โอเค เล่นไปละ พร้อมลงแรง
เอ้ยเดี๋ยวไอ้ชายมึงฝึกได้แค่นาทีครึ่ง
กายพร้อมใจพร้อมความหน้าด้านพร้อมเราทำได้
พ่อกับแม่ที่บ้านจะสะดุ้งเอานะ
ชินแล้วพี่ปกติสั่งหอยแครงบอกเอาสะดุ้งพอ
และส่วนเซต item พลังแฝงแล้วก็ rune ก็ น่าคุ้นๆ ไม่คุ้นแหละ ชัดเจนเลยแหละ ผมมั่นใจเขา แต่ถ้าแพ้มาผมโทษเขา
เดี๋ยวนะไอ้ชายมึงลืมหรือเปล่ามึงเป็นเพื่อนกับเขาในเกมนะเฮ้ย
คลิปนี้ออกไปกูคิดว่าน่าจะมีการตัดเพื่อนเกิดขึ้น
หลังจากอัปเดตมาส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือนี่แหละ ปีกถึงจะอยู่แค่แป๊บเดียวแต่มันก็ดีต่อใจ
เหมือนน้องคนนั้นสินะ
โอ้ยเขาไม่ได้หลอกเขาแค่มาตอบเป็นมารยาท
สวัสดี พี่ชื่อแหลม
โอ้โหนึกว่าใครพี่แหลมกูกลับมาแล้วโว้ย
โอ้ยในที่สุดพี่แหลมก็กลับมาว่าแต่พี่แหลมนี่ใครวะ
ในที่สุดพี่ก็ได้กลับออกมา อาร์ โอ วี แห่งนี้มันเป็นที่ของพี่เว้ย
โอ้โหยุทธจักรนี้เตรียมล่ำให้เพราะพี่แหลมกูออกมาแล้วเว้ย
โอ้ยพี่แหลมสุดยอดว่าแต่พี่แหลมแกไปไหนมาวะ
ติดคุกคดีขโมยมะม่วงยายพันแม่บักสจวด
โอ้โหโคตรโฉดโคตรอันตรายล้วงคอยายพันซะด้วย
คนข้างในอ่ะคนที่แบบคุมนักโทษเยอะๆเขาจะเรียกพ่อบ้านใช่ไหมโอ้โหพี่แหลมกูยิ่งกว่านั้น
เป็นโคตรพ่อบ้าน
ได้เป็นแม่บ้านล้างขี้อยู่สิบวันต่อสัปดาห์
ตูหูนักโทษอุกชะกันประชันหน้ากับขี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรพิมหากาพย์การกลับมาของพี่แหลม
และพี่แหลมกูสุดยอดไงเกมนี้จบไวแน่นอน
ไม่เกินสิบนาที
สองวิพอพี่แหลมกูกดออกเพราะปวดขี้
เฮ้ยกูถามจริงนะนี่มึงลูกน้องพี่แกจริงปะเนี่ยเยินยอกูรู้สึกแปลกๆเหลือเกินแล้วพี่แกเป็นอะไรกับขี้มากปะเนี่ย
กูว่าพี่แกน่าจะเก็บเอาไปฝันบ้างแหละ
พูดแล้วน้ำตาจะไหลฝันบ้าอะไรมั่งมายันกลิ่น
บอกเลยระดับพี่แหลมเนี่ยแค่ฝันได้กลิ่นนี่ธรรมดา
โอ้โหเจ๋งกว่านั้นอีกเหรอ
ไม่เจ๋งได้ไงพี่แกขี้ในฝันและดันออกจริงๆในชีวิตน่ะ
โอ้โหมีหน้าและได้กลิ่น
ทางแยกแตกลายของชายวัยหนุ่ม
โอ้ไม่เป็นไรพี่ชาย สู้ไว้พี่สู้ไว้
เขามาจับกุม
เอ้ยผมอยู่ข้างพี่ไม่ต้องห่วง
หัวใจ ผมไว้ในนั้น
ไม่เป็นไรพี่เลิกลากับขี้ก่อน
ด้วยความไม่คิด
โอ้
ต้องทำให้คุณผิดหวัง
สู้ๆพี่ชาย โอ้ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่ร้อง
นั่งมองเพียงภาพความหลัง
อือหือ
เพียงหวังจะเป็นคนใหม่
ใส่ตวนเอาไว้ข้างตัวข้างใจผมไว้ในนั้น
ของกู
โทษทีพี่พอดีผมอินไปหน่อย
มันเป็นเวลานานมากแล้วที่ข้าไม่ได้เห็นอิสระข้างนอกนี้
โอ้โหขโมยมะม่วงยายพันติดไปกี่ปีวะไรพี่ชาย
โอ้โหมึงไม่ต้องถามเลยระดับพี่แหลมไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ปี
โดนไปยี่สิบนาทีเศษ
โอ้ยไอ้แหลมไอ้แหลมกูนึกว่าจะนานเออแล้วไปติดที่ไหนมาวะพี่
ระดับนี้ก็ต้องคลองสิวะ
โอ้โห ของจริงเลยวะเนี่ยคลองเตยเลยเหรอพี่
แสนแสบโดนจับรวมกันกับไอ้พวกปลาหมอคางดำ
โอ้ยแหลมไม่แหลมโอ้เอาเป็นว่าก็สุดยอดไปเลยพี่ว่าแต่ปลาหมอคางดำเนี่ยนั้นเห็นจานบอมคนป่าเปล่า
ปกติคู่หูข้างกายข้าจะเป็นดอเลียนางเงือกน้อยเสียงสุดไพเราะแต่พอข้าไปอยู่ข้างในนั้นสิ่งที่ข้าเป็นเพื่อนด้วยได้ก็มีแค่กระรอก
อายา งค่ะ
เป็นไงล่ะสมกับเป็นพี่แหลมขนาดอยู่ข้างในนั่นนะยังมีสาวได้อะ
และจะไม่เป็นเพื่อนกับมันได้ไงคะ มันล่อหนังสติ๊กยิงหนูตกจากต้นมะม่วงโอ้ยแหลมไม่แหลมกูว่าแล้วลูกพี่หมอนี่ไม่มีคนดีๆสักคนน่ะ
อะ
เฮ้ยใจเย็นสมเกียรติมึงรอลูกพี่กูโชว์เทพซะก่อน
ในระหว่างที่ข้าไม่อยู่มาบุ้มบุ้มบุ้ม
ว่าไงคะเฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
เป็นไงล่ะเจอเสียงขู่ของพี่แหลมกูตอนดำน้ำนิ่งสงัดทุกตัว
หายใจไม่ออกเกือบตาย
โอ้ยแหลมไม่แหลมมึงเป็นปลาพันธุ์ไหนเนี่ย โอเคกูเข้าใจแล้วทำไมเขาไม่เรียกมันว่าหลามหรือฉลามมาก็หายใจใต้น้ำไม่ได้ไม่น่าคนเรียกว่าแหลม ฮะไอตัวอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยนี่ นี่
โอ้ยตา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 ยกลับก่อนแล้ว
แหลมไม่แหลมมึงเอาลูกพี่มึงไปเก็บดิสมศักดิ์
เท่ทุกการกระทำจริงๆผมขอติดตามพี่ตลอดไปพี่แหลม
โอ้ยไอ้นี่ก็ไม่ลืมหูลืมตามันพะงาบพะงาบจะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วนั่นน่ะ
ข้ากลับมาทั้ง
ว่าไงจ๊ะฟลอเรนติโน เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยรู้งี้กูซื้อถังออกซิเจนติดตัวไว้หน่อยก็ดีจะไปไหนล่ะมาจ้า
ว่าทีมกูมีฉลามสองตัว แหลมเบา
ได้ข่าวว่าช่วงที่ข้าไม่อยู่แกเจ๋งนักเจ๋งหนาใช่ไหมล่ะเฮ้ยเฮ้ย
แหลม แหลม ไอ้แหลม
โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ทัน
นี่สมศักดิ์ข้าวหลังมึงซื้อถังออกซิเจนติดตัวให้ลูกพี่มึงหน่อยนะกูเห็นแล้วสงสารสงสารค่อนข้างเอียงไปทางสมเพช
เฮ้ยมึงชักดูถูกลูกพี่กูมากเกินไปแล้วนะระดับลูกพี่กูเด่นเล่นป๊อกเด้งเจ้ามือไม่ได้กินแกสักตา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ามือป๊อกเก้าไม่ได้กินนี่ลูกพี่มึงมีไพ่อะไรวะเนี่ย
จั่วขึ้นมาเอ็กโซเดียห้าใบเลยมึง
โอ้ยปัญญาอ่อนทั้งลูกพี่ลูกน้อง
ได้เวลาที่พี่ต้องโชว์โหดโชว์หรูให้หนูหนูมันกรีดกันสักหน่อยบุ้มคราวนี้ไม่ได้บุดดากูไหวอยู่
ไปแล้วค่ะ
มาเลยที่ของแสนแสบกูได้กินแต่อม
เอาเฮ้ย
ที่ของแสนแสบกูได้กินแต่ขนมปัง
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับมารอดอ่ะ
ฉันอยากกินอาหารปลาซากุระโอ้ย
เฮ้ย แปลกๆ
โอ้ยกูสู้ไปอาการหายใจกูก็จะพัง
เดี๋ยวนะสมศักดิ์ลูกพี่กูบอกว่าอยู่คลองแสนแสบได้กินแต่ขนมปัง
เออกูนี่แหละเอาไปให้ช่วงนั้นช็อตไม่มีตังค์ซื้ออาหารปลา
โอ้โหมึงนี่รักลูกพี่มึงจริงๆ
ทำไงได้ล่ะตังค์ที่กูมีทั้งหมดต้องเอาไปไถ่ประตูห้องขี้กับบีเจยุยอ่ะ
ไปหาเจ๊ยุ้ยขายทุกอย่างทั้งทีมึงไม่ซื้ออาหารปลาให้พี่แกบ้างอะ
ใครจะไหวล่ะอาหารปลาซองละสามแสนน่ะ
โอ้โหน่าจะเป็นซองใหญ่เท่าตึกเลยมั้งน่ะ
ซองเท่ามาม่า
โอ้ยอากาศหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกไฟใจกูก็สู้เหลือเกินโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่สมศักดิ์กูถามหน่อยเลยไปลูกพี่มึงเป็นปลาพันธุ์อะไรเนี่ยหายใจใต้น้ำไม่ได้เนี่ย
แต่ก่อนแต่ไรอะแกก็หายใจใต้น้ำได้ปกตินี่แหละ
เอาเดี๋ยวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นว่าอยู่ๆหายใจใต้น้ำไม่ได้เนี่ย
ช่วงนั้น skin เอสดรีมเมอร์เข้ากูอยากได้ซาต้ากับลาวิวอะดิ
แล้วไงต่อ
กูก็ล่อเหงือกลูกพี่ไปขายอีเจยุ้ยเลยได้มาเติม skin
โอ้โหใจอย่าเบ้ยแล้วลูกพี่ไม่โกรธไม่สงสัยมึงหน่อยแล้ววะ
ไม่สงสัยหรอกกูเอาเห็ดหูหนูติดไว้ให้แทนแล้วไอ้ที่เห็นเห็นอยู่น่ะเห็ดหูหนูนั่นน่ะ
โอ้ยแหลมไม่แหลมยิ่งฟังกูยิ่งสงสารมึงเหลือเกินแหลม
นี่นี่นี่ นี่ ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตัวของข้าอยู่ๆก็หายใจใต้น้ำไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับ กับเหงือกตัวเนี่ย
แหลมไม่แหลมนี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอระหว่างเหงือกกับเห็ดหูหนูอ่ะ
ไม่มีทางรู้ได้หรอกกูจ้างไอ้หยานเพ้นสีให้อย่างเนียนเลยยี่สิบบาท
โอ้โหขบวนการนี้มันมีกี่คนวะเนี่ย ว่าแต่อาญามันเงียบไปนานแล้วนะเนี่ย
ก็เล่นดำซะขนาดนั้นน็อกน้ำตั้งแต่นาทีแรกแล้วนะ
นี่ก็ขยันบวกเหลือเกิน
มาแล้วกูไปอะ ไปแล้วเว้ย
จะตาย
ฮะ
จะจะหนีไปไหนมาลอน
ได้ได้ได้
อย่าหนีนะ
ก็อย่าตามมาเจ้
อย่าหนีนะเว้ยกูเหนื่อย
อย่าตามมา
อย่าหนีนะเออนั่นแหละเออ
โอ้ยหน้ามืดไม่เคยพากฮีโร่ตัวไหนแล้วน่าจะมืดขนาดนี้เออมันจริงๆมันก็มีแหละแต่ แล้วตอนพากตูนั้นกั้นหายใจตามมันจริงๆนี่สิ <laughs> โอ้ยลมจะหมดหน้ามืดเลยมากเลย โอ้ จากใจคนพากนะครับคุณผู้ชมดังนั้นคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับถือว่าสงสารคนพากแล้วกันอันนี้ก็มันยังดำน้ำอีกเหรอเนี่ยมึงไม่น่าวาง character ไว้แบบนี้เลยแหลมไอ้แหลม
เอาเป็นว่าคนพากมันจะหมดลมและต้องกดเสียงต่ำของไอ้แหลมทั้งตอนดำน้ำเรามาช่วยกันตบมุกดีกว่า
คลิปนี้มันจะหาขึ้นถ้าเราได้สปอนเซอร์เป็นอาหารปลานะมึง
มามิโปโกะเหรอ
เขาทำแบรนด์แยกเป็นอาหารปลาด้วยเหรอวะ
แต่ก่อนอื่นก่อนใดเลยลูกพี่กูจะเดี้ยงม่องเท่งแล้วเนี่ย
เดี้ยงไปเลยก็ได้กูเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้รอแล้ว
เฮ้ยสารยามนี่มึงพูดแบบนี้ไม่ได้นะนั่นลูกพี่กูนะ
โทษทีเพื่อน
มึงต้องทำสองชุดสิวะนั่นลูกพี่กูทั้งคน
โถ่สารยามกูนึกว่าจะเป็นห่วงลูกพี่
เป็นห่วงก็เป็นห่วงแหละแต่ถ้าลูกพี่กูเดี้ยงไปเนื้อก็ได้อร่อยเหมือนกัน
ว่าแต่ลูกพี่มึงเก็บไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย
บอกแล้วเส้นทางในลูกพี่กูเดินมาก่อนรุ่นเนี้ยมีแต่คำว่าใส่สุดไม่มีคำว่าถอย
โอ้โหโคตรนักเลง
มีครั้งหนึ่งถอยไปเหยียบขี้หมาล้มหน้าฟาดจำเป็นภาพฝังใจเลยหลังจากนั้นแกไม่ถอยเลย
โอ้ยแหลมไม่แหลมชีวิตมึงน่าสงสารกว่าซาต้าอีกนะเนี่ย
เฮ้ยมึงจะพูดเปรียบเทียบลูกพี่กูกับซาต้าไม่ได้นะไอ้พวกสังคังลังแคขี้กาขี้เกลือนนะเนี่ย
ไม่เคยเป็นเลยสักโรค
ไม่มีโรคไหนที่ไม่เป็นเลย
โอ้โหโดนจับไปคลองแสนแสบกูกาแล้วทำไมน้ำเน่าเพราะตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ทีแรกกูนึกว่าไม่ใช่หรอกเข้าข้างลูกพี่อยู่แต่พอนึกไปนึกมาลูกพี่กูก็สกปรกใช่เรื่องก็สมควรแล้วแหละ
แล้วตอนที่แกอยู่คลองแสนแสบมึงไปเยี่ยมมึงก็ไม่ซื้อไอ้พวกสบงสบู่ยาสระผมไอ้เครื่องทำความสะอาดให้แกหน่อยวะ
กูก็ซื้อไปอยู่
ซื้ออะไร
ชิปพลดกับน้ำมันหอย
อือหือหอมฟุ้งเลยทีเดียวเชียว
ก็ไม่เห็นแกบ่นเนี่ย
แล้วจะเอาเวลาไหนมาบดลูกพี่มึงหายใจใต้น้ำได้ที่ไหนอ่ะได้มากสุดแค่พะงาบพะงาบแค่นั้นแหละ
มาเอ้ยพูดแล้วรู้สึกผิดรู้งี้ซื้อเห็ดหูหนูของที่ใหม่ดีกว่าเห็ดหูหนูของยายสีมากไม่สด
อือหือแก้ปัญหาได้ตรงจุดสมกับเป็นช่องจ่างู
ว่าแต่ลูกพี่กูล่อไปสิบเก้าคิวแล้วนะ
และสุดท้ายข้าก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม แต่รู้สึกกูจามไม่หยุดเลยใครนินทากูปะเนี่ย
ไม่มีหรอกลูกพี่ ใครนินทาลูกพี่ผมจะเก็บมันด้วยมือของผมเอง
ไอ้นี่มั่งอยู่เป็น
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับ และคิดยังไงกับไอ้ character พี่แหลมบ้าง ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบนะ <laughs> มันหาแปลกๆแหละ ก็หา character น้องอยู่วันสองวันกว่าจะได้มาเจออันนี้แหละดีที่สุดแล้วสำหรับความคิดผมนะ เอาเป็นว่าหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจนะจ๊ะ จ่างูจะทำช่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเหงาหรืออะไรก็เข้ามาดูกันได้ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย รักนะ มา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 